สบายดีพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยกับสองสาวลาวใต้กับสาวอุบลพากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้สิพามากิน หมูกระทะพี่น้อง แบบชั่งกิโลพี่น้อง สองคนกับสองโลพี่น้อง <laughs> กับสาวอุบลเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย สามชั้น ย่างพี่น้อง เข้ากันปานหยังกับน้ำจิ้มแซ่บๆกุ้งกะโตบักใหญ่พี่น้อง ใครอยากก็มากินนำกันเด้อน้ำจิ้มร้านนี้แซ่บแซ่บพี่น้อง นี่ กินอิ่มแล้วจะไปย่างเลาะซื้อของพี่น้องเสื้อผ้าอากาศก็ดีดีพี่น้อง ฝนตก แฮงขนาดเหมาะแก่การกินซี้นดาดพี่น้อง สามชั้นจิ้มน้ำจิ้มอื้อแซ่บคักพี่น้อง กินจนลืมทาง หาทางกลับบ้านบ่พ้อพู้นแหล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บ พี่น้องทางบ้านไผอยากก็ฟ้าวมากินนำกันเด้อพี่น้อง กุ้งไข่ ตัวบักใหญ่พี่น้อง สาวอุบลก็ตั้งใจกินขนาดพี่น้อง ปลาหมึกก็กรอบกรอบพี่น้อง ร้านโปรดร้านประจำพี่น้องคันได้มาตลาดนกฮูกก็ต้องได้มากินพี่น้อง แซ่บๆอืม แซ่บถูกใจพี่น้อง เอ้าควรได้พี่น้องเปลี่ยนเบื้อง <laughs> อืม ฟินขนาดพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศฝนตก กินหมูกระทะแซ่บๆ อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ใครอยากก็ฟ้าวมากินกันนะพี่น้อง อืมลบอีก <laughs> ปลาหมึกกรอบๆพี่น้อง สามชั้น แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องมาได้มากินนำกัน น้ำจิ้ม สูตรเด็ดของร้าน เนี่ยพี่น้องปลาหมึก กรอบกรอบ กุ้งก็ตัวบักใหญ่พี่น้อง ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยกุ้งไข่ มีแต่ไข่พี่น้อง